ยกยก อึ๊บ นักหลายพี่น้องไม้แทบหัก สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเย็นพี่น้องวันนี้ก็ พาลงท้องนาพี่น้อง นี่ หกโมงแล้วพี่น้องพาลงท้องนาหาอยู่ให้กินคือเก่าครับพี่น้อง นี่พามา มายกยอ ยอบันๆนะพี่น้องเอามุงทำได้บ้างไม่ได้บ้างพอเอาไปมก หาอยู่หากินพี่น้อง ยุคโควิด นี่ครับเดินนำนาไปแล้ว อันนี้ เอามายกยอ ปลาซิวได้อะไรก็เอาพี่น้องปลา ก็ดี ปลาซิวปลาก็ดี โทษเอาไปมก แล้วเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ว่าจะได้ไหม ทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาหาอยู่หากินค่ะสิมานั่นยกย่ออีกพี่น้องเอ้ยได้สูตรไออาหารใหม่ว่าเบิ่งเพิ่นนั่นได้หลายเลยสิมาลองอาหารใหม่คือเก่าค่ะ ตอนมึงนี่มองนี่เกินห้ามีหวก ใจเย็นลูกสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวสวัสดีครับไป
สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ
บ่ได้เรื่องเลย
ปักดื้อ
ตอนเบิ่งกันห้ามีหวกพี่น้องเอ้ย
มาดูบดกพี่น้องจะมีหวกไหม ฉี่ไหมเนี่ยหนูจะฉี่ไหม
ที
ฮะ จะฉี่ไหมเนี่ย
ชีแล้ว
ไม่ฉี่เก็บไว้ มาดูพี่น้องซ่อนหวก มีไหม มันจะมีล้อควายลงมานอน งัวควายลงมานอนเหยียบ
ทำไมทำอะไรอยู่
แม่ซ่อนซ่อนหวก แม่ซ่อนหวก ภูมิใจซ่อนเป็นไหม
ยกไม่ยกเลยว่ามีหวก
ถ้าจะได้ลอกพี่น้องมาดูน้ำกัน
อะไร อะไร
ไหนยกตรงไหน ไปพี่น้องไปบ่อนู่น ไปบ่อนู่นกัน ไป
เอาพวกกินหญ้าบ่แม่
พี่น้องยอมุ่ง นักตึง มุ่งผา
นางง่วงก่อนภูมิใจ ช่างว่าเด้อ
งัวชนงัวชน งัวยานคนพี่น้องไปคันน้องงัวเขาคอกละ
ยังบอ
ไป วันนี้ภูมิใจพามาหาอะไรครับ ฮะ พามาหาปลาอะไรครับ หาปลาหาปลาชิว ได้ไหมลูก
ทำไมอยู่
ได้เยอะไหม มาดูกัน
เสียนี่
มาดูพี่น้อง จะได้ไหม
ไปหาแม่
บอไม่แม่ไปหาแม่มันแล้วไม่มีดอกปลาซิว ลูกบอก
วัวไป
เสียมันมัดมันแน่นแล้วนี่สิบุญตัวนี้
แม่จะมาแล้วเล่โบเล่
โอ้ยเวลายกมันก็ขึ้นแนวตรง พี่น้อง เบิ่งเบิ่งน้ำกัน อาจจะคือบ่ล่ะ
คุณบอกว่าให้เอาเอาเอาเสือกมัดจังไหนวะก็เข้าใจ มันถึงยกง่ายเสือกมัดจังไหน
มันใช้เชือกก็ได้มัดเป็นจอมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามัดยังไง นี่อาหารไหม
ภูมิใจมันนี่ลกมา มาดูพี่น้องจะได้ไหม โอ้ไหวเขามา
น้ำ
มันสามันออกตอนที่ห้องยกขึ้น
นี่พี่น้อง
พ่อพ่อมาแล้ว
เที่ยวแก้ว
พ่อมา
เนื้อกบ
กบเหรอ กบไปเขียด ตัวหน่อยเถอะเว้ย
ซิ่วแก้ว
เนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พ่อมา ตอนมันดี
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแม่เอามาให้
มาจับแล้ว
มีแต่ปลาซิวหน่อยพี่น้อง
ถ้าเหมือนอยู่แล้ว จะเอามาแล้ว พ่อมา
เออไม่เอา
เลย
ปลาซิวเนี่ยเดี๋ยวพ่อเอาปลาซิวให้ดู
อยากจะคือจะเป็น
มา
พ่อต้อง
ย้อนต่อพี่น้อง
ไม่ใช่จอมาเขียนไปจอ
นี่หัวอาหารอันนี้มันแข็ง
โอ้ยจำกัดพ่อมาเหมือนแล้วแม่
พี่น้องเราวางยอไว้ต่อ รอยกอีกทีครับ เตรียมยกแล้วพี่น้อง
ลงแน่
อยู่ตรงนั้นแหละลูก เตรียมยกเตรียมยก จะจะยกทันไหมหรอก
คุณมากันแล้ว คุณมากันคุณมากันอะไร
ไม่ต้องลูกนี่
คุณมากันคุณมากันแล้ว
พอจะยกได้ออกหมด ออกหมดก่อนแล้ว
คุณมาไปไหนคุณมาอยู่ตรงนี้
มีแต่ซิลหน่อยพี่น้อง
ไปหาคุณ
ต้องเว้าตรงว่าซิ่วหน่อยว่าต้องเว้า
คุณก็ไม่เลย พุ่งคุณก็บอ
ซิวแก้ว
ผ่านอะไรมันต้องกบ
หลายอยู่ดินี่บ่แน่เถิด
พ่อ พุ่ง
มา
ขาดไปสิ นี่บาทละหลายอยู่ดิค่ะนี่ เออ
ก็ลงไปนะ
หาไปเรื่อยๆ
ดูดูงาม
ปลายังคือบ่เขาเลย ใส่ปลายังลงมา
เจ้าเมื่อกี้ ตัวไหน
ยังไม่ได้เลย
มันอยากไหม
อ่ะยกยก อึ๊บ นักหลายพี่น้องใหม่แทบพัก
โอ้วันนี้ได้หลายนะ
นี่พี่น้อง
ได้หลายได้หลาย
พอได้อยู่พี่น้อง
ว้าวดูมัน วันนี้ได้หลายเลยค่ะ
นี่พี่น้อง
เซี่ยวกับเซี่ยว อุ้ยถ้าเอาขวดมาใส่ได้หลายดิมาเด็
นี่พี่น้อง
กุ้งกับเขา
งานพี่น้องซิวแก้วซิวแก้ว
ป้ากวน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
เอาจับใส่จับใส่
โอ้
โอ้หลายดิพี่น้อง วันนี้
ตกแล้ว
หลายตัวหลายตัว เห็ดสมปะน้อย
ปูปลาแล้ว
สมปะน้อย
ปู ปลา
แสบคัก
แต่ว่าปูปลา
อืม
เพื่อกุ้ง
เนี่ย
นี่นี่นี่
กับเขาหลายตัว เออสมาใส่กุ้ง
จะบุญอยากบูปลาไป
นี่ปลาอยู่ข้างบนลูกปลาอยู่ข้างบนนี่
ฮะ
ปลาอยู่ข้างบน นี่พี่น้อง
นายจะมึงนี่นาย
พอได้อยู่
เราจะคือตับไปเลย
โอ้ หัวอาหารถึงเนาะ ไปสุดนี่
เออเดี๋ยวพ่อเอาให้ลูก แป๊บหนึ่งภูมิใจนี่
ไปขึ้นไปให้นี่
ไป พอจะได้ไหม
เราจะหา
พอได้ทีละนิดทีละหน่อยพี่น้องพอได้กินอยู่
มันกลัว
เอาไปมก
หาแมว
น้องนาวก็มีสำนีแหละพี่น้องเอ
เออ้
ย
มันจะกินกับป้า ครับ
นี่พี่น้อง ซิวแก้วซิวแก้วเอาคู่ไปให้แม่ไป
เอามาลูกเอาปูมา
ไป
หาแม่
อืมให้แม่นี่
ให้ช่วยหาหัวตาให้อืม
ดูปลาซิวแก้ว แซ่บอยู่เด้
เออเดี๋ยวแม่เอาให้กินเดี๋ยวแม่เอาให้เบิ้ง มาใส่ไฟสิ่งขวดสิ่งอยู่นี่
ทีนิดทีละหน้อย
ไอ้ภูมิใจ จำไม่อย่าง
เนี่ยมันทำอะไร
เออแม่จะให้เบิ้งตัว ย้อนร้านได้แม่เอาขึ้นไปให้เบิ้ง
ไม่ต้องลงมาลูกโอ้ย
โอ้ธรรมะตะเวนได้หลายอยู่ดีนี่
นี่ไปดูข้างบนลูกไม่ต้องลงมายกทีนี่อย่างนักพี่น้องโอ้ก็จะขึ้นออกหมดแล้วออกหมดแล้ว โอ้ไปหมดแล้ว ได้แต่ตัวหน่อย ซิวนะ นี่พี่น้อง
ขึ้นหายเลยค่ะคือหลาย
ซิวแก้ว นี่พี่น้อง เอาไปทำอะไรส้มปลาส้ม
หน่อย ใส่ใส่ปูความเด้อ
เห็นบางคนเอาไปทำลาบดิบเนาะคนที่กินดิบเนาะ
บดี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 
พี่น้อง
บดี บดีบดีบดี
เอาสักถ้วยพอได้ พอได้จักสองถ้วย
มาคำโหดพี่น้อง
คำแล้วพี่น้อง
ก็สิแล้ว
นั่งเฝ้าไปพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ยกต่อยกต่อครับ นี่พี่น้องกามขึ้นแล้ว คลิปบ้านๆพี่น้องหาอยู่หากิน ประหยัดยุคโควิด นี่แหละพี่น้อง ชีวิตสองเถ่าอยู่ตามบ้านนอก
ขันมาตะเว้นสิได้หลายอยู่ ได้หลายคนนี้
มองเห็น เนี่ยบาทหนึ่งก็ได้ บ่ได้กำอยู่พี่น้อง
มาคำโพด เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดน่ากินแล้วเฮ็ด ให้ผู้เฒ่าแล้วจังได้ออกมา ป้อนเขาลูกก้อนจังได้ออกมา ยกต่อค่ะ
ลูกงอแงแล้วพี่น้อง
มาแม่
แม่ดื้อบ่ใจดื้อพุ่มใจดื้อบ่
ลูกงอแงอยากกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
พุ่มใจดื้อ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านเนี้ย
พุ่มใจดื้อ
ไม่คุณจะไปดูหรอก
พุ่มใจละดื้อ
ว่าใครดื้อล่ะ ใครดื้อ
ไม่ดู
แม่ดื้อ แม่ดื้อ
แม่ว่าดื้อเด้อพุ่มใจเด้อดื้อ
คุณจะไปดู
พุ่มใจดื้อ
มาหาต่อพี่น้อง
อืม
ใจดื้อ
มายกแล้วเอาเอาช่วยบอกแม่ช่วยช่วยกันยกอืดอืบเร็ว อืบเร็ว อืบ
คำว่าได้ปากกระเดือดวะ
มาพี่น้องมาดูขาวขาว
ไหน
ได้กระเดิดสองตัวพี่น้อง
ไม่หลายเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่พากลับเดี๋ยวแม่พากลับ เนอะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเลยเด้อพี่น้องคลิปบ้านๆครับผม วันนี้บาทสุดท้ายแล้วครับพี่น้องมืดแล้วเนาะครับพี่น้อง
ที่รักแม่
เตรียมยกแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเลยเด้อพี่น้อง
วันนี้เจอแล้ว เดี๋ยว
มืดแล้ว เอายกอือ นักพี่น้องบาทสุดท้ายแล้ว ลูกงอแงแล้วพี่น้อง
ไม่อยากไม่อยาก
พระจันทร์ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านมาเลย
พระจันทร์มาแล้ว พี่น้องค่ำแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจเด้อเด้อพี่น้อง
โอ้มากุ้งเขาบักร้ายเลยมา
กุ้งเขาเยอะพี่น้อง
เขาป้ากุ้งเขาอะเดี๋ยวเขาเอามาใส่
ครับ พอแล้วพี่น้อง
มาเอากุ้งมาใส่ เออโอ้มันในกุ้งไม่ใช่ตัวใหญ่มาทำมากกุ้งเขาอะ
พี่น้อง จะมองเห็น
แต่ว่ากุ้งไม่ใช่ตัวใหญ่ๆเลย เออ คำมากกุ้งเขาอะ ทำแล้วค่ะ
พอแล้วครับพี่น้องผลงานนี่
หมูมันหมุน
พอได้มกเนี่ยพี่น้อง
หลายอยู่
มันหมุนไปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ได้เด้อพี่น้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องคำเนาะครับ
มืดแล้วค่ะมืดแล้วพี่ใจหวัดดีลูกหวัดดี
มืดแล้ว สวัสดีครับก่อนแล้วกลับบ้านก่อนสวัสดีครับก่อนแล้ว
กลับบ้านแล้วค่ะ หวัดดีครับก่อน
บายบาย
บ๊ายบายนี่นี่ลูกมาหันมาทางนี้แล้ว
นู่นบ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบายพ่อ
บายบาย
นี่บ๊ายบายสวัสดีครับกลับบ้านแล้วครับ
สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วครับ
จุ๊บจุ๊บ ไปจุ๊บบ๊ายบายไปปกลาหวัดดีไปลูก
บาย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อนครับ
ตามพี่น้องมืดแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับบ้านพี่น้องอย่างกลับบ้าน ให้พี่น้อง หาอยู่หากิน ที่อีสานนะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กิน
ต้มปลาน้อย
ไว้